ขี่ง่ายกว่าเดิมเยอะครับ
แฮนด์เปลี่ยน
แค่เก่าต่ำเนี่ย ใช่ครับขี่แล้วมันหลังแฮนด์เนี่ยเมื่อเราตั้งค่าเดิมเนี่ยเมื่อแฮนด์แฮนด์แฮนด์ต่ำหลังมันจะอยู่เนี่ยแต่พอเราสูงขึ้นก็จะนั่งอ่าใช่ครับ รถ ลูกค้าบางมาส่งที่บางน้อยคันที่ กล่องพัง MAP sensor ช็อตกล่องพัง มาส่งที่บางน้อยที่บ้านเขา ตอนนี้ ให้เขาไปลอง เพราะว่าจูนไปใหม่ด้วยให้เขาไปลองเขาออกไปลองอยู่ เดี๋ยว เขากลับมามาถามเขากันว่า จูนของใหม่กับของเก่าที่เขาไปจูนที่อื่นมากับที่ผมจูนให้ใหม่ไป มันจะเป็นจังได ไปเดี๋ยวรอดูเขากลับมา อ่า เอาโน่นมาแล้วมาแล้ว ครับพี่
ครับก็ดีขึ้นครับแล้วก็สบายแล้วก็ ความเร็วได้ครับ เรื่องของ อ่ารูปทรงก็โอเคใช้ได้พอดีมือ
อ่าแล้ว จูนไปใหม่
ก็จูนใหม่
ใหม่กับเก่าเป็นไงต่างกันไหม
ก็โล่งดีกว่าเดิมครับ
หรืออ่าคือพี่พี่รู้สึกว่ามันต่างกว่าเดิมไหม
จาก จาก ต่างมากเลยต่างต่างมากเลยบิดได้เร็วกว่าเดิม แล้วก็ ไม่มีขัด
อ่าแล้วของเดิมอ่ะ
ของเดิมจะขัดหน่อยๆจะเป็นป๊อดๆเหมือน
อ๋อ
หายใจขัด
อืมแล้วของใหม่
ของใหม่ก็บิดได้เลยยาวเลย
เมื่อกี้ไปลองมา
ก็ไปลองมาจากถนน
เกียร์ต่อเกียร์เป็นไงบ้างเวลาสับเกียร์
ทดเกียร์
ลากหัวทุกเกียร์ไหม
ลากทบเกียร์ครับก็เบาขึ้น
เป็นไง เบาขึ้น
เบาเบา
ติดมือขึ้นไหม
ติดมือครับ
พี่ว่ามันมันแรงขึ้นไหมว่ามันดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเยอะเลย <laughs> จากจูนที่โอเคเลยครับ
ดีเยอะเลย ใช่แล้วคราวนี้